ป๊าด เห็ดหยังล่ะยายเกดนี่
<laughs> ละโงก
เบิ่งแน่พี่น้อง มันเป็นตาสะออนแต่บาดนี่
คักแน่ ยังว่า
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เอาว่าแม่นเพิ่นสิถอย เพิ่นก็ยังคือเก่าพี่น้องนั่น
บ่ถอย
เอาทำท่าสิถอยเนาะ เมื่อวานเนาะ แม่น พูนพี่น้อง เลี้ยงไปเลยพูน พูน เมย เทิงจุ่มเทิงบานพี่น้องเอ้ย
สุดยอดคือ
เอา เก่าจ้า เด็ดอีกแล้วพี่น้องเช้านี้ พ่อพี่พ่อน้อง เช้าวันที่เท่าใดยายเกดมื้อนี้
วันที่ 9 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2568 จ้า
9 มิถุนาเด้อพี่น้อง อย่าไปเชื่อยายเกด
โอ้
<laughs> วันที่ 9 มิถุนาพี่น้อง ปี 2568
เว้าผิดบ่
เอ้ย ยายเกดว่า 9 พฤษภา มันขาดมาโดนแล้ว เป็นเดือนแล้ว เบิ่งแน่พี่น้องคุณ เอ้ย เอาสะออนเด้บาดนี่ อ่ะ มาสะออนความหมานนำกันพี่น้อง พี่ เป็นสายไปเลยพูน พูน พูน ทั้งจุ่มทั้งบาน เอาเด็ดพี่น้องเช้านี่